สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณนุ่นอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะคุณนุ่นจะให้เด็กๆอ่านออกเสียง ในเล่มพาทีนะคะ เปิดไปบทที่สองค่ะเรื่องแต่เด็กซื่อไว้ และก็เรื่อง เทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้นะคะพออ่านจบแล้วคุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะ เปิดไปที่หน้าเก้า นะคะสิบแล้วก็สิบเอ็ดนะคะเรามาดูไปพร้อมกันทีละข้อเลยนะคะเด็กๆเรามาดูข้อหนึ่งนะคะเด็กๆโจทย์เขาถามว่าเพื่อนๆและคุณครูเนี่ย ชมความคิดอันชาญฉลาดของชามาในเรื่องใด เด็กๆก็กลับไปทบทวนซิว่าที่ตัวเองอ่านมาเขาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ต้นๆเลยค่ะต้นเรื่องเลย เขาชมเรื่องอะไรคะ วันนี้เป็นอีกวันเช่นกันชามาได้ทำให้เพื่อนๆและคุณครู ชมความคิดเห็นอันชาญฉลาดของชามาขณะที่ประชุมเรื่องอะไรคะ ถูกต้องค่ะเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเด็กๆก็เขียนลงไปว่าเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ มาดูข้อสองกันต่อเลยนะคะ โจทย์เขาถามว่าชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไรและสิ่งที่ชามาเสนอให้นำมารีไซเคิลเนี่ย คืออะไร ข้อนี้จะมีสองคำตอบนะคะ คำตอบแรกเรามาดูก่อนชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไรคะเด็กๆอยู่ต่อท้ายจากคำตอบข้อที่หนึ่งเลยค่ะ นำเงินไปทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เก็บเงินไว้พอปลายปีเราก็จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์ การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะอันนี้คือคำตอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง สิ่งที่ชามาเสนอให้นำมารีไซเคิลคืออะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะเด็กๆถูกต้องค่ะกระดาษขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องน้ำอัดลมอันนี้คือคำตอบของข้อที่สองนะคะข้อที่สองจะมีด้วยกันสองคำตอบนะคะเด็กๆเด็กๆก็เขียนว่า เก็บเงินไว้เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนและสิ่งที่นำมารีไซเคิลก็คือ กระดาษขวดพลาสติกขวดแก้วและกระป๋องน้ำอัดลมค่ะอันนี้คือคำตอบข้อที่สองนะคะ ข้อที่สามนะคะ ครูและนักเรียนมีขั้นตอนในการทำงาน ให้ได้ตามวัตถุประสงค์อย่างไรและใครรับผิดชอบในเรื่องนี้ เด็กๆก็เขียนคำตอบได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง นำขยะมาจากบ้านมารวมกันไว้ที่โรงเรียนเป็นหน้าที่ของเด็กๆทุกคน สอง ทำการคัดแยกประเภทของขยะเป็นหน้าที่ของชามาและเพื่อนๆ สาม ขายขยะให้กับร้านรับซื้อของเก่าเป็นหน้าที่ของคุณครู อันนี้คือข้อที่สามนะคะ ข้อที่สี่นะคะ สาเหตุใดที่ทำให้ชามาคิดจะนำเงินส่วนรวมไปเป็นของตน และทำอย่างไรที่ให้ได้เงินมาตามต้องการนะคะ ข้อนี้ก็จะมีสองคำตอบนะคะ สาเหตุใดคะที่ทำให้ชามาคิดจะนำเงินส่วนรวมมาเป็นของตน เพราะว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เพราะต้องการนำเงินไปซื้อตุ๊กตาที่ตนเองอยากได้ และยักยอกเงินส่วนรวมที่ได้มาจากการขายขยะค่ะ อันนี้คือคำตอบของข้อที่สี่นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะคะ เขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นความคิดดีและความคิดไม่ดีของชามาค่ะ เรามาดูความคิดที่ดีของชามาก่อนนะคะ เขายังคิดได้ว่าทำไม่ได้ ถ้าทำไปแล้ว คนก็ต้องมองว่าเขาเป็นคนโกง น่าอายขายหน้าแน่นอน ส่วนในความคิดที่ไม่ดีนะคะ ก็คือเขาคิดว่าถ้าเอาเงินในกล่องไปแค่สองร้อยบาท คงไม่มีใครรู้ เพราะว่าเรื่องนี้เขาก็เป็นคนคิดขึ้นมาเอง ขยะก็เป็นขยะของเขา ถ้าหยิบไปก็คงไม่มีใครรู้หรอก อันนี้คือความคิดที่ไม่ดีของเขานะคะ ข้อที่หกนะคะ นักเรียนเห็นด้วยกับการกระทำของชามา ที่นำเงินส่วนรวมไปเป็นของตนหรือไม่คะ เพราะเหตุใด เห็นด้วยไหมคะ อ่า ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว เอาเปรียบส่วนรวม ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมค่ะ ข้อเจ็ด ถ้านักเรียนต้องการได้ของเช่นเดียวกับชามา ควรทำอย่างไรจึงจะเป็นความคิดดีและปฏิบัติได้จริงคะ ถูกต้องค่ะ เก็บเงินซื้อเอง หรือไม่ก็ทำงานพิเศษ แล้วก็นำเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง อย่างถูกต้องตามศีลธรรมไปซื้อของที่ตนเองอยากได้นะคะ ข้อที่แปดนะคะ จะเป็นบทอ่านเสริมเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้นะคะ ข้อที่แปด โจทย์เขาถามว่าในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ นักเรียนชอบคนตัดต้นไม้คนที่หนึ่งหรือคนที่สอง เพราะเหตุใดคะ นักเรียนชอบคนไหนคะ ถูกต้องค่ะ ชอบคนตัดต้นไม้คนที่หนึ่ง เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้า ข้อสุดท้าย เทพารักษ์มอบอะไรแก่คนตัดต้นไม้คนแรก ทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้น ถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์ จะทำอย่างนั้นหรือไม่ หรือ จะทำอย่างไร เทพารักษ์มอบขวานเงินและขวานทอง ให้แก่คนตัดไม้คนแรก เพราะว่าเป็นการตอบแทนคุณความดีที่ชายผู้นั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนเก็บไว้ก่อนนะคะ ส่งคุณครูตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ